สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงการวิเคราะห์ความคิดของราชาอีกคนหนึ่งของวากันดากันดีกว่านะครับผมแม้ว่าเขาคนนี้นะครับจะได้เป็นราชาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแต่เขาก็ได้เป็นราชาเหมือนกันนะครับผมและแน่นอนแหละเขาคือผู้เปิดตาสว่างให้กับทีชาร่าหรือว่าแบล็คแพนเทอร์ของเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆต่อทีชาร่าเลยเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาอยู่เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าวากันดาณปัจจุบันนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับนั่นก็คือตัวของคิวมองเกอร์นั่นเองนะครับผมตัวร้ายมากเสน่ห์แล้วก็เป็นตัวร้ายที่คนเนี่ยชอบมากๆอีกตัวหนึ่งของมาเวลเลยรวมถึงผมด้วยนะเพราะผมเนี่ยชอบตัวนี้มากๆจริงแต่ไม่ว่าจะชอบขนาดไหนนะครับผมวิธีที่ผิดมันก็ยังผิดอยู่วันยังค่ำนั่นแหละแต่ก็ใช่ว่าตัวละครของคิวมองเกอร์เนี่ยนะครับผมจะผิดไปทั้งหมดนะครับเราจะมาเริ่มเจาะกันดีกว่านะครับผมว่าความคิดของเขาแตกต่างจากทีชาร่าตรงไหนมีข้อไหนดีกว่ามีข้อไหนด้อยกว่ากันบ้างครับผมโดยแน่นอนแหละครับเราต้องพูดถึงทีชาร่าเนี่ยเราจะขอแบ่งเขาเป็น2ช่วงนะก็คือช่วงหลังบรรลุแล้วกับก่อนบรรลุครับถ้าพูดถึงช่วงก่อนบรรลุเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าทีชาร่าจะมีความคิดเหมือนกษัตริย์คนก่อนๆของวากันดานั่นแหละก็คือเน้นปิดประเทศถูกไหมแต่พอได้เจอกับคิวมองเกอร์เข้าไปก็คือบรรลุเลยว่าอ๋อจริงๆเราไม่ต้องปิดประเทศนะเราควรจะเปิดประเทศสิแต่มันต่างกับคิวมองเกอร์ตรงที่ว่าคิวมองเกอร์เนี่ยนะครับผมมี target คนละกลุ่มกันไงทีชาร่านะครับผมต้องการปกป้องคนในประเทศวากันดาแต่ตัวของคิวมองเกอร์ที่เขาโตมาเนี่ยนะครับผมเขาโตมาในสังคมของคนผิวสีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งแยกหรอกครับว่าคนผิวสีเนี่ยต้องเป็นคนผิวสีชาติไหนคนผิวสีคือคนผิวสีและเขาต้องการจะช่วยคนผิวสีทุกคนบนโลกที่ถูกกดขี่เนี่ยนะครับผมแน่นอนมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ถูกกดขี่แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในสถานะที่ยากลำบากเขาต้องการจะเอาสิ่งที่วากันดามีมายกระดับชีวิตให้กับคนผิวสีและเรียกได้ว่าเปลี่ยนขั้วอำนาจใหม่นะครับจากที่โลกเนี่ยเป็นโลกของคนขาวให้กลายเป็นโลกของคนผิวสีครองโลกแทนนะครับผมเพื่อแก้แค้นถึงสิ่งที่เขาเคยเจอมาเพื่อแก้แค้นกับประวัติศาสตร์ที่มันได้เคยทำเอาไว้โดยถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์เนี่ยมันย้อนไปประวัติศาสตร์ตอนไหนนะครับผมทำไมเราถึงพูดได้กันว่าสิ่งที่คิวมองเกอร์ทำเนี่ยเป็นความแค้นที่สืบเนื่องมาจากชีวิตของเขาและสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการที่พ่อของเขาปลูกฝังออกมาพร้อมกับการที่เขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของโลกด้วยครับหนึ่งเลยนะครับผมเราจะเห็นได้เลยว่าพ่อของเขาเนี่ยนะครับมีความคิดต้องการจะช่วยคนผิวสีแบบเดียวกับเขาและต้องการที่จะส่งไวเบเนียมเนี่ยไปให้คนผิวสีทั่วโลกเพื่อจะใช้เป็นอาวุธในการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ความคิดนี้ก็ตกทอดมาสู่รุ่นลูกด้วยนะครับแต่การที่มันทำชัดเจนมากๆเลยเนี่ยก็คือตัวของทีชาก้าได้จัดการฆ่าพ่อของคิวมองเกอร์ถูกไหมแล้วก็ทิ้งคิวมองเกอร์เอาไว้ซึ่งอายุเด็กๆเนี่ยนะครับผมแต่คิวมองเกอร์ก็ได้รู้ถึงเรื่องราวของวากันดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เขาเนี่ยเก็บความแค้นมาโดยตลอดนะครับและเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเรียน MIT เรียนนู่นเรียนนี่มาคือเขาเป็นเด็กเรียนเก่งเป็นเด็กเก่งเลยแหละแล้วก็มีความสามารถทางด้านร่างกายที่สูงมากๆทำให้เขานะครับผมได้รู้ถึงความจริงว่า คนผิวสีทั่วโลกเนี่ยมันถูกกดขี่มาตั้งแต่ยุคแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยมันก็เกิดมาจากแอฟริกาด้วย เราควรจะปกป้องเผ่าพันธุ์ของเราสิ คน 2,000 ล้านคนเนี่ยหน้าตาเหมือนกับเราทั่วโลกกำลังใช้ชีวิตอยู่อย่างน่าลำบากอยู่เนี่ย เราต้องแก้แค้นให้กับพวกมัน อันนี้แหละครับผมโดยผมจะขอแบ่งความคิดที่ถูกต้องกันละกันว่า การที่เราอยากจะช่วยคนผิวสีทั้งโลกใบนี้เป็นเรื่องที่ดี ดีมากๆด้วย แต่การเก็บมาแก้แค้นเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าถ้าเป็นผมผมแค้นไหมก็คงบอกว่าแค้นครับ แต่เราก็จะคงต้องแบบขอมองดูอีกทีว่าถ้าเราทำไปเนี่ยเราแก้แค้นไปแล้วอะมันได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า นอกจากการที่ว่าเราได้สะใจเราได้เอาคืนสิ่งที่พวกมันเคยทำกับเราเอาไว้ เพราะฉากที่บอกอันนี้ได้ชัดเจนเลยเนี่ยนะครับผมก็คือฉากที่เขาเนี่ยชนะแบล็คแพนเทอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วมานั่งบัลลังก์นะครับแล้วเขาบอกว่า Sun will never set on Wakanda ก็คือพระอาทิตย์เนี่ยจะไม่มีวันตกในวากันดาอีก หลายๆคนฟังแล้วอาจจะงง เฮ้ยมันหมายถึงอะไรกันวะทำไมพระอาทิตย์ในวากันดาไม่ตกหรอคำคำนี้นะครับผมเคยถูกใช้ในสมัยที่ราชวงศ์อังกฤษนะครับ ได้ออกล่า อาณานิคมครับผมและออกล่าที่ไหนนะครับ ออกล่าไปทั่วโลกเลยแอฟริกาก็ไม่เว้นนะครับ และเนี่ยแหละครับผมก็คือคำคมของจักรวรรดิอังกฤษในช่วงนั้น The sun will never set on British Empire นะครับผมก็คือเหมือนว่า อังกฤษเนี่ยนะครับมันใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยมีดินแดนอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ว่าเวลาไหนก็จะมีเขตแดนของอังกฤษที่มีพระอาทิตย์ส่องสว่างอยู่ครับ และไอเนี่ยมันก็หมายถึงเดียวกันไงว่าวากันดาเนี่ยต้องการจะพลิกโลกนะครับผมกลายเป็นผู้นำโลกคนใหม่ เท่ากับว่าเขตแดนของวากันดาผู้คนที่มีอาวุธของวากันดาเนี่ยจะกระจายตัวกันอยู่ทั่วโลกนะครับผมกองกำลังของวากันดาที่ต้องการช่วยผู้คนผิวสีนั้น จะแบบโอ้โหครอบคลุมทั้งโลกใบนี้เลย ไม่มีวันไหนที่กองกำลังของวากันดาไม่เห็นแสงอาทิตย์นะครับจะให้เรียกว่าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยก็คงจะได้ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยอังกฤษนะครับผมมันมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคนที่พวกเขาไปยึดอาณานิคมเป็นอย่างมากอะอังกฤษไปยึดอาณานิคมที่ไหนอะแม่งใช้ดาบใช้แบบหอกกันอยู่เลย อังกฤษแม่งเอาปืนไปยิงเขาอะมันก็ไม่แปลกใจหรอกครับผมที่อังกฤษจะยึดได้ถูกไหมในคราวนี้ก็เหมือนกันคิวมองเกอร์ก็คิดไงเพราะเรียนมาดีเรียนมาเยอะเข้าใจประวัติศาสตร์ว่าอะงั้นเรามีอาวุธที่เหนือกว่าแล้วคราวนี้เราจะพลิกโลกกลับคืนมาอยู่ฝั่งเราบ้างดีกว่า ซึ่งผมคิดว่าในอันนี้ก็มีทั้งถูกและผิดในอันเดียวกัน แต่การที่ว่าจะใช้ความรุนแรงขนาดนั้นที่จะมาไล่ฆ่าคนขาวหมดเลยเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมล่ะครับ และฉากที่มันแสดงให้เห็นถึงความคิดอันเหนียวแน่นและแบบว่าไม่สั่นคลอนของคิวมองเกอร์เลยนะ ก็คืออีกฉากหนึ่งคือฉากตอนตายนั่นเองครับ คือความคิดเขาดี แต่วิธีที่เขาจมปลักอยู่กับความแค้นและความเกลียดชังเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิด ตอนท้ายเขาบอกว่าเขาขอตายดีกว่า และเอาศพเขาไปฝังในทะเลด้วยนะ เหมือนกับบรรพบุรุษของเขาที่กระโดดลงจากน้ำจากเรือสำเภาค้าทาสเนี่ย ดีกว่ายอมเป็นทาสก็คือแบบโอ้โหกูยึดมั่นไม่ได้ยึดมั่นกับความเป็นวากันดาแต่ยึดมั่นกับความเป็นคนผิวสีเพราะเขาโตมาในอเมริกาเขารู้ว่าการถูกกดขี่การถูกเหยียดมันเป็นยังไงไงเขาเลยไม่ได้อินกับความเป็นวากันดาเท่าไหร่เขาอินกับความเป็นคนผิวสีมากกว่า แต่นั่นแหละครับผมสิ่งที่คิวมองเกอร์ได้มาต่อสู้กับทีชาร่าตลอดเนี่ยเขาก็ได้เปิดตาทีชาร่าให้เห็น ว่าการที่วากันดาเลือกที่จะปิดประเทศแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องครับมันเป็นเรื่องที่ผิดเป็นอย่างมากทีชาร่านะครับผมได้นำความคิดบางส่วนของคิวมองเกอร์มาปรับใช้ก็คือการเปิดประเทศไงแต่เขาไม่ได้นำความเกลียดชังมาด้วยเขาเลือกที่จะลืมอดีตแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทุกคนอยู่กันอย่างสันติซึ่งถ้าผมคิดว่าถ้าทั้งสองคนนี้มาแลกเปลี่ยนความคิดกันคนละอย่างอะทั้งสองคนจะกลายเป็นยอดกษัตริย์ทั้งคู่เลยนะถ้าคิวมองเกอร์ละทิ้งความเกลียดชังในจิตใจของเขาแล้วมาร่วมพัฒนากับทีชาร่าทีชาร่าละทิ้งความคิดที่ปิดประเทศแล้วมาเปิดประเทศแล้วก็มีความเมตตามีความแบบความดีงามความต้องการจะแบ่งปันแบ่งไปให้คิวมองเกอร์เนี่ยทั้งสองคนนี้จะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดกษัตริย์เลยอะแต่น่าเสียดายนะครับที่คิวมองเกอร์มันถูกเขียนมาให้เป็นตัวร้ายแล้วมันต้องตายครับแล้วผมคาดว่าถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะให้มาเวลนำตัวละครนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งและโดยสรุปนะครับผมความคิดของคิวมองเกอร์เนี่ยมีความคิดที่ถูกต้องแต่เขานะครับผมกลับจมปักอยู่ในความเกลียดชังครับทำให้ความเกลียดชังนั้นครอบงำจิตใจของเขาจนทำให้เขาหลงทางไปในทางที่ผิดแต่เรื่องนี้จะโทษเขาก็ไม่ได้ครับเราต้องถ้าจะโทษใครเนี่ยต้องโทษทีชาก้านะครับผมกษัตริย์ผู้เป็นพ่อของทีชาร่าที่เลือกที่จะทอดทิ้งความจริงของเขาเอาไว้ที่เลือกที่จะทอดทิ้งลูกของน้องชายตัวเองอะในตอนที่ทีชาก้าไปจัดการฆ่าพ่อของคิวมองเกอร์เนี่ยพ่อของคิวมองเกอร์ชักปืนมันก็จริงแต่ตัวของทีชาก้าใส่ชุดเกราะไวเบเนียมอยู่ด้วยซ้ำไปจะยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าหรอกหรือว่าจะไปปลดปืนเสร็จแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องฆ่าอะไรก็ได้นะครับเขารีบร้อนเขาเห็นแก่ประเทศมากเกินไปเขายึดติดกับความคิดที่ว่าวากันดาจะต้องปิดกับโลกภายนอกมากเกินไปจนทำให้เขาลืมถึงสิ่งที่มันสำคัญจริงๆในโลกใบนี้นะครับอย่างตัวของทีชาร่าก็ยังบอกเองเลยพอรู้ความจริงเรื่องนี้ว่าพ่อทำแบบนี้กับน้องชายตัวเองอ่ะทีชาร่ายังบอกเลยว่ามันต้องเป็นกษัตริย์แบบไหนไม่สิมันต้องเป็นคนแบบไหนถึงฆ่าน้องชายตัวเองได้ลงคอทั้งที่ option เนี่ยมีให้เลือกมากมายกว่านั้นเยอะเลยนะครับจะจับกลับมาก็ได้จะจับกลับมาขังคุกหรือจับกลับมาค่อยๆเปลี่ยนความคิดก็ยังได้หรือไม่สมมุติฆ่าตายไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยพาหลานตัวเองกลับมาก็ยังได้แต่อันนี้เลือกที่จะทิ้งไปเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า ถ้าจะความผิดจะโทษใครเนี่ยขอให้อย่าโทษคิวมองเกอร์เลย คิวมองเกอร์เป็นปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยความเกลียดชัง ที่เป็นต้นเหตุมาจากการกระทำของทีชาก้าครับผมพูดอย่างนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะเชียร์ทั้ง2ตัวละครเลยนะไม่ว่าจะเป็นทีชาร่าก็ตามคิวมองเกอร์ก็ตามเนี่ยผมเข้าใจความคิดของทั้ง2ตัวละครและถ้า2ตัวละครนี้มาแลกเปลี่ยนความคิดกันยอมกันคนละก้าวถอยกันคนละหน่อยปรับเข้าหากันมันจะกลายเป็นสุดยอดเลยนะครับจะมีแบล็คแพนเทอร์ที่สุดยอดมากๆถึง2คนให้เราได้ดูกันและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวที่ผมไปวิเคราะห์มาเกี่ยวกับความคิดของ Erik Killmonger นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับทั้งคลิปของทีชาร่าที่มีความคิดผมว่าตอนนี้ทีชาร่ามีความคิดที่ถูกต้องแล้วล่ะก็คือต้องการจะเปิดประเทศและนำสิ่งที่เรามีเนี่ยไปช่วยโลกทั้งใบดีกว่านะครับช่วยคนเดียวช่วยตัวเองเนี่ยช่วยแค่ตัวเองมันเห็นแก่ตัวเราควรจะช่วยคนอื่นเผยแพร่สิ่งที่เรามีให้กับโลกใบนี้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปจัดการแก้แค้นเอาคืนละทิ้งความเกลียดในจิตใจนะครับผมเหมือนกับที่ทีชาร่าได้เคยบอกบารอนซีโมเอาไว้ ว่าความเกลียดชังเนี่ยได้เกาะกุมหัวใจของนายรวมไปถึงพวกอเวนเจอร์ที่กำลังสู้กันเองอยู่ในภาค Civil War ครับและเขาจะไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังนี้มันเกาะกุมหัวใจของเขาอีกต่อไปนั่นแหละครับผมเป็น moment แรกที่ทีชาร่านะครับได้นิสัยนี้มาแต่แม้ว่าจะได้นิสัยนี้มาความคิดเขาก็ยังปิดอยู่ไงถ้าไม่มีคิวมองเกอร์มาเปิดความคิดนะครับผมก็เรียกได้ว่าทีชาร่าก็จะไม่ได้เป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าคิวมองเกอร์จะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะครับผมแต่เขาก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของทีชาร่านะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบกับการวิเคราะห์ของผมถ้าท่านผู้ชมมีความคิดต่างหรือเห็นต่างกันตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยนะครับบอกผมกันมาได้เลยนะครับผมคลิป2คลิปที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะซีเรียสไปหน่อยแต่ผมอินจริงๆอ่ะคือดูมาหลายรอบแล้วมันแบบมันถึงแก่นมันแบบมันเข้าถึงมากๆจริงรู้สึกว่าแบบประทับใจมากๆจริงๆนะครับผมทั้ง2ตัวละครเลยยังไงก็ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ